อบต.เกาะเรียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเตรียมเปิดศูนย์พักคอยรองรับผู้ป่วยโควิดในพื้นที่ สาม ตำบลเป็นที่พักคอยรอเข้ารับการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่ไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเองที่บ้านครับ นายศักราชอำวงศ์นายนายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนนะครับพร้อมกับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาและคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนลงพื้นที่เตรียมความพร้อมเปิดศูนย์พักคอยเกาะเรียนไม่ทิ้งกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับประชาชนในพื้นที่ สาม ตำบลได้แก่ตำบลเกาะเรียนบ้านรุนและตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาที่ติดเชื้อโควิดอยู่แล้วนะครับอยู่ระหว่างรอเข้ารับการรักษาเป็นที่พักคอยก่อนทำการรักษาตามระบบโดยจะเปิดให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเองที่บ้านและผ่านการประเมินจากโรงพยาบาลร้องขอมายังองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนเพื่อไปรับตัวมาพักคอยรวม หกสิบห้า เตียงครับโดยแบ่งออกเป็นชาย สามสิบสาม เตียงและหญิง สามสิบสอง เตียงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนกล่าวว่าประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า และบางส่วนไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเองที่บ้านเนื่องจากความไม่พร้อมของสถานที่พักและเกรงจะแพร่เชื้อให้กับคนในครอบครัวจึงได้จัดตั้งศูนย์พักคอยเกาะเรียนไม่ทิ้งกันเพื่อให้ผู้ป่วยแยกตัวออกจากครอบครัวมาพักคอยดูอาการก่อนครับโดยเจ้าหน้าที่สกอตของอบต.เกาะเรียนจะไปรับตัวมาพักคอยและดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเข้ารักษาตามระบบของสาธารณสุขต่อไป